อ่า
ยังไงคะ
ตามหารักที่เธอลืม เป็นเกียรติมากค่ะที่ <laughs> เอ้าอุตส่าห์จะตอบจริงจังและจริงใจ ก็เป็นเกียรติมากที่ได้เล่นกับพี่แจม เพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะมาก ที่แบบเปิด teaser มาปุ๊บแล้วคนกรี๊ดเยอะๆ เราก็เอ้ยเขากรี๊ดเราหรือเปล่า พอออกไปปุ๊บโหป้ายแจมเต็มเลย เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นผลพลอยได้ที่เราได้เล่นกับพี่แจม เพราะว่าเวลาเราเดินด้วยกันเนี่ย เราก็จะได้เสียงกรี๊ดไปด้วย ก็ฝากแฟนคลับพี่แจมเอ็นดูหนูด้วยนะคะ
แต่หลังกล้องคือแกล้ง
แกงแจมสุด
แจงทำนะคะ
รู้ได้ยังไงยังไม่เคยไปเบื้องหลังเลย
เขามาแฉเขามาแฉ
อย่านะ
ไม่เคยแกล้ง หนูกับพี่แจมเมาส์มอยอย่างเดียว เมาส์มอยชาวบ้านอย่างเดียว ไม่เคยแกล้งกัน
เอา
ตัวละครในนั้นก็ตามมานั้นเลย มีพี่กัปตัน มีพี่พิมพ์ มีพี่อ๋อม แล้วก็มีน้องๆที่ประกวดบิ๊กซีมา
ใครตามหาใครลืมอ่ะเรื่องเนี้ย
เออนั่นแหละสิ หนูก็ยังไม่เข้าใจกับการ
ตามหา
จริงๆอะเรื่องที่แล้วอะคือหนูตามหาแม่นุ้ย แต่ว่าเรื่องเนี้ยคือเราไม่ได้ตามหา เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าใครคือพ่อคือแม่เรา แต่เราเป็นแบบว่าตามหาว่าความจริงมันคืออะไรกันนะ ทำไมพ่อกับแม่เราถึงเลิกกัน ทำไมเราถึงอยู่กับยาย ทำไมเราถึงอยู่ติดเกาะ ทำไมเราต้องมาเจอพระเอก โอ้ทำไมทำไมอย่างนี้
ทำไมต้องไปบิ๊กซี
ทำไมเราต้องอยู่บิ๊กซี และทำไมหนูจะต้องเล่าเรื่องอะไรขนาดนี้
ไม่
ดราม่าค่ะ แต่เล่าให้มันตลก เล่าให้มันน่าดูเฉยๆ
เรา inner กันตามหาตลอดเลยหนึ่ง
ใช่ ก็เหมือนชีวิตจริงไปเลย ตามหารักแท้
อะไร
ตามหารักแท้
เจอหรือยัง
ถ้าเจอจะอยู่กับพี่ได้ถึงดึกขนาดนี้เหรอคะ ถ้าเจออาจจะต้องรีบกลับบ้านหรือเปล่า
ที่ยังไม่เจอรักแท้เพราะอะไรเอ่ย
ฮะอะไรนะ เริ่มเบลอแล้ว
ที่ยังไม่ได้เจอรักแท้เพราะอะไรคิดว่าเพราะอะไร
เพราะว่าตอนนี้เราโฟกัสที่เงินแล้วก็งาน นี่คือเชียร์มวยปะเนี่ย
อันนี้มันตอบตามสูตรหรือเปล่า ตามสูตรดารา
เฮ้ยเนี่ยเราก็อย่ามารู้เยอะสิ ก็ให้หนูเป็นดาราพลอยแล้วตอบตามความจริงมันก็จะอยู่ไม่ได้อีก มันก็จะโดนทัวร์นู้นทัวร์นี่มาลงอีก เราก็ให้รถทัวร์ไปที่อื่นบ้าง แล้วก็ตอบดาราหน่อย
โสดนานแค่ไหนแล้วคะ
เออนั่นสิเท่าไหร่แล้วอ่ะ2 ปี อุ้ยมีคนจำได้ด้วย2 ปีกว่าถูกต้องค่ะ อุ้ยพี่นี่ FC แล้วเนี่ย FC
2 ปีนี่คือแบบยังไงคะเราแบบหัวใจมันว่างตลอดเลยเหรอหรือมัน
ตลอด
แต่มันแบบ
คนคุยมันมีไหมเนาะ ก็คุยกับพ่อกับแม่ คุยกับน้องชาย นี่คุยกับพี่ๆ คุยกับพี่ๆช่องวันที่น่ารัก คุยกับพี่ๆนักข่าว ตอบไม่ได้สาระอะไรมาเนี่ย
แล้วแฟนล่ะแฟน2 ปีที่ผ่านมามันยังไงบ้าง
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยค่ะรักแท้เขาหน้าตาเป็นไง
รักแท้นั่นน่ะสิ ก็เลยต้องมาเล่นเรื่องตามหาเนี่ย เพราะเราก็ไม่รู้ว่ารักแท้หน้าตาเป็นไง เราก็เลยได้เล่นแต่ตามหาตามหา
อ่ะแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
25 ค่ะ
อ้าวครบอย่างที่บอกแล้วนี่
เอ๊ะ
เอ๊ะ
หนูเคยพูดเหรอคะ
เคยพูดว่าอายุ25จะเปิดตัวแฟน
35 หรือเปล่าฟังผิด
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูฟุตเดี๋ยวไปดูฟุตเดี๋ยวก็รู้
ใช่ คือบางทีอ่ะ วันนี้เราพูดอย่างหนึ่ง พรุ่งนี้เราก็อาจจะพูดอย่างหนึ่งก็ได้ อาทิตย์หน้าเราอาจจะพูดอย่างหนึ่งก็ได้ คือขนาดความรักใจเรามันยังเปลี่ยนกันได้เลย เรื่องของการตอบพี่ๆนักข่าว วันนี้มันก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ใจเราเปลี่ยนก่อนหรือว่า
ดูเพื่อความบันเทิง อย่าคิดเยอะ
จริงๆเราอยากมีแฟนไหมคะ
อยากมีสิคะ อยากมีอยู่แล้วแฟนอ่ะ ไม่มีใครแบบให้กำลังใจเลยตอนทำงาน
เริ่มไปเรื่อย
มีไปขอพรมีอะไรบ้างไหม
เริ่มไปเรื่อย
แบบเออไปหาตัวช่วยบ้างไหมแบบพ่อแม่อะไร
คือมูจนไม่มูแล้ว
ไม่แล้ว
เพราะว่าไปหาหมอดูที่ไหนหรือไปมูที่ไหนเขาก็บอกว่าเนี่ยอีก2 เดือน เนี่ยอีก3 เดือนจะมี ผ่านมา2 ปีกว่า คุณหมอคะ
ก็ยังยืนอยู่ตรง
ไหนเอ่ยอย่างเงี้ยสำนักไหนเนี่ยดูเลยนะ ถ้าเข้ามาเป็นแบบทรงแบบสะอาดสะอาดเป็นผู้ชายเรียบร้อยเป็นผู้ชายแบบเอ้ยแกลมแกลมหน่อยเนี่ยใช่เนื้อคู่แน่2 ปีแล้วค่ะ ก็ยังโสดอยู่ใช่
มีเข้าเขาไหมเข้าเขาไหมเมื่อกี้เขาบอกไหม
ไม่มีอะไรนะหรอกค่ะ
มีไม่เดินผ่านแบบว่าสะอาดสะอาดคนสุภาพเรียบร้อย
วันนี้เดินผ่านสะอาดเต็มเลย
เดินผ่านเจอกี่คนนะคะที่เป็นแบบ
มองทุกคนค่ะไม่ต้องห่วง คนนี้ก็หล่ออุ้ยเรื่องนี้หล่อเรื่องนี้หล่อติ๊กไว้แล้ว ติ๊กไว้แล้ว เยอะมากพระเอกช่องวันมีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลยค่ะ วาสนาเราเนาะได้มาเป็นนางเอกเบอร์เราได้พูด
หรือว่าถ้าเกิดหรือว่าถ้าเกิด หรือว่าถ้าเกิดเจอคนที่ชอบเราจะไปจีบเลยไหม
ไม่จีบก่อน ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเขาไม่ชอบเรามันหน้าแตก เวลามันหน้าแตกมันอายเขานะ ใช่ค่ะ
แต่เรายังไปอยู่จุดที่จะให้เขาจีบได้
แล้วจะทำไงให้เขาจีบอะพี่ๆต้องช่วยก็ช่วยกันแชร์ว่าจีบได้
ไม่เราสวยเราสวยไงเรา
ค่ะ จีบเธอใช่ค่ะ
จีบเธอหาเงินเก่งด้วย
ใช่หาเงินเก่งแต่ขอใช้เองก่อน เศรษฐกิจไม่ค่อยดีตอนนี้
ไม่แบ่งเนาะ
เคยแบ่งแล้วไม่ work ขอใช้เองก่อน ขอใช้เอง
เอาแสดงว่าหลังจากนี้เราจะไม่เปย์ ผู้ชายได้เปย์แฟน
ทำไมทุกคนวากแรงขนาดนั้น
เราสตั๊บ
หนูก็ไม่เปย์ใครอยู่แล้ว อะไรที่ผ่านมาแล้วก็อย่างที่บอกวันเมื่อวันอดีตมันก็จะไม่เหมือนปัจจุบันปัจจุบันมันก็จะเหมือนอนาคต ดูเพื่อความบันเทิงค่ะ
ทุกวันนี้เปย์ใครทุกวันนี้เปย์ตัวเอง
ใช่ ทุกวันนี้เปย์น้องชายไงอ่ะเราเข้าเรื่องมีสาระดีกว่า
พอล่าสุดก็คือ
อ่ะ
ซื้อรถ
เรื่องอะไรอย่างนี้มันมีสาระ เข้าเรื่องซื้อรถให้น้อง ค่ะเป็นรถที่เขาอยากได้เพราะว่าปีนี้เขา18 ปีเขาก็บอกว่าของขวัญวันเกิดเขาขอรถเราก็เลยซื้อรถให้เขาค่ะ
ได้นั่งบ้างหรือยัง
นั่งตั้งแต่วันแรกแล้วพอน้องขับยังไม่แข็งต้องขับจากศูนย์กลับบ้านให้น้องก็เลยได้นั่งก่อนคนอื่น
นี่มีข้อตกลงอะไรร่วมกันไหมระหว่างพี่กับน้องซื้อรถให้แล้วหนูต้องยังไง
คือที่ซื้อให้เนี่ยเพราะว่าตอนแรกก็แบบว่าเฮ้ยอายุ18เองมันเกินตัวไปหรือเปล่ายังเด็กอยู่แต่ว่าตลอดปีที่ผ่านมาไปย้อนดูอ่ะยอดวิวมันเยอะกว่าเราทุกวิวเลย คนกดไลค์ไอจีก็เยอะกว่าคนกดแชร์ก็เยอะกว่าเด็ก Gen Z ทำไมพลังเด็ก Gen Z มันเยอะขนาดนี้เราก็แบบอยากให้เด็ก Gen Z มากดเราบ้าง เราก็เลยแบบเข้าทางน้องเลย
แสดงว่ารถที่ซื้อเพราะคอนเทนต์
ก็ต้องคอนเทนต์อยู่แล้วเพราะว่าเราซื้อจริงแต่พอเราถ่ายคอนเทนต์ปุ๊บยอดวิวมันก็ได้คืนมาบ้าง มันก็ต้องเอาเงินคืนมานิดนึงใช่ค่ะ เงินสดก็ไม่ไหวเศรษฐกิจไม่ดีอะไรผ่อนได้ก็ผ่อนไปก่อนนะคะคุณพี่ค่ะ
คันนี้ประมาณหลักเท่าไหร่ บอกได้ไหม
ก็ตามนั้นเลยจะไปบอกเลยสำหรับก่อนมองอยู่
ซื้อมาแล้ว
ก็หลายล้านอยู่ค่ะ
แต่ต้องมีข้อตกลงกับน้องไหมว่าแบบ
เออห้ามดื้อห้ามซน
ต้องทำยังไง
ไม่ตกลงเพราะว่าเดี๋ยวก็แอบอยู่ดี
อ๋อ
ใช่เด็กถ้าเราไปห้ามเขาจะแอบ เราก็ให้เขาทำแบบโจ่งแจ้งมาเลยเธอคิดว่าเธอเจ๋งเหรอแหนฉันอยากดู
โอ้ ฟิลท้าทายเหรอ
นะใช่
Gen Z ต้องแบบ ท้าทาย
Gen Z ต้องท้าทาย Gen Z ว่าโอ๊ยแค่นี้เองแต่ก่อนพี่มากกว่านี้อีก ขิง
เราเคยผ่านมาแล้ว
เลย เราเคยผ่านมาแล้วโอ๊ยแบบจีบทรงจีบสาวอกหักโอ๊ยแต่ก่อนพี่อกหักกว่านี้อีก โอ๊ยให้เปย์ผู้หญิงโอ๊ยพี่เปย์ผู้ชายกว่านี้อีก เรา
ไม่พอได้ข่าวว่าล่าสุดก็คือไปแชร์ประสบการณ์การเปย์มา
ขิงเลย น้องๆอย่าเอาพี่เป็นแบบอย่างนะ คือที่พี่พูดอะความบันเทิงพี่อยากได้มีมพี่อยากแบบว่าได้ยอดวิวให้พี่นักข่าว
อ่ะแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงเหรอ
ในความจริงแล้วว่าผู้หญิงทุกคนที่ติดตามพี่เบสอยู่ เราเอาเงินนำทางเราอยากข้างรัก จนให้ผู้ชายนะคะดูพี่เป็นตัวอย่าง ใช่
คือพี่มีประสบการณ์
พี่ประสบการณ์น้อง search Google ก็เจอ ตอนเนี้ยคืออยากรู้ว่าพี่อะชีวิตเป็นยังไงทำไมถึงออกมาสอน search Google เลย1 2 3 4
ข่าวไหนในอดีตเราถ้าขอลบ Google ลบได้อยากลบข่าวไหนออก
เดี๋ยวคุยกับ Google ให้
ไม่ให้ลบค่ะ
ไม่ต้องลบค่ะ
ไม่ต้องลบค่ะ นอกจากเราจะได้ตาตึงแล้ว ผู้ชายเหล่านั้นก็จะตาตึงไว้ด้วยเหมือนกันว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนให้เธอได้ขนาดนี้แล้วนะ
เรามั่นใจว่าทุกข่าวที่อยู่ใน Google ที่
เราภูมิใจ
มันถูกต้องแล้วที่มันอยู่ใน Google ห้ามเพจไหนลบออก ให้มันเตือนสติเรา แล้วก็สอนน้องๆ Gen Z แล้วก็ตอกย้ำผู้ชายด้วยว่าไม่หาไม่ได้แล้วแบบนี้
เราอยากเป็นตำนานเรื่องนี้ถูกไหม
หนูก็ตำนานอยู่แล้ว พี่ๆยกหนูเป็นตำนานอยู่แล้ว หนูรู้ หนูมายืนตรงนี้หนูก็รู้ว่าพี่ถามเรื่องอะไร ถูกไหมล่ะเพราะหนูเป็นตำนานใช่ไหมล่ะ
บอกว่าตำนานนี้ล้างมือยัง
ถาม
ล้างมือได้ออกจากคำเรียก
ถามหรือยังอย่างเงี้ย
ล้างมืออย่าใช้ศัพท์ยากคืออะไรอ่ะ
จะเลิกไหม
เลิกยัง หรือยังอยากจะเป็นตำนานนี้ก่อน
ก็
เลิกไปแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าจะเลิกเปย์ไหม มันก็เป็นเรื่องของอนาคต ถ้าวันนี้บอกเลิกเปย์เอ๊ะ ถ้าพรุ่งนี้มีแฟนใหม่แล้วไงล่ะ
หน้าแม่
ไม่ตอบดีกว่า รอเล่นรอเล่นไม่เปย์ไม่เปย์ตอนนี้เราต้องเอาตัวเราก่อน เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี ใช่ ใครๆทุกคนรู้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ เราก็เอาตัวเองก่อน
ความผกผันมันขึ้นอยู่กับอะไร
ความผกผัน
ความเปลี่ยนแปลงความผันผวนที่จะเปลี่ยนใจอ่ะ
อย่าใช้คำยาก ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น
ถ้าสมมติเจอผู้ชายสะอาดขาว วิ่ง มันจะเลิกได้ไหม
คือ ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตได้ไหม ถ้าตอบตอนนี้แล้วมันทำไม่ได้แต่มันก็จะอายเขา ใช่ค่ะ
วันนี้ก็คือทำงานหาเงินเนาะ
ทำงานหาเงินค่ะ
เอาล่าสุดเห็นเปย์แม่บ้าน ยก
คือถ้าใครติดตามหนูอยู่แล้วอ่ะจะรู้ว่าหนูอ่ะจะให้ของแม่บ้านตลอด คือแบบว่าเวลาปีใหม่เขากลับบ้านแบบปีใหม่ New Year หรือว่าสงกรานต์อะไรเงี้ย เราก็จะแบบโละของที่บ้าน แล้วก็ถามเขาว่าเขามีญาติพี่น้องมีอะไรไหมเอาเสื้อผ้าเอาของใช้เราไปได้ที่เราไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ถือว่าคือจริง ๆ ก็อยากบริจาคแต่ว่าเรารู้สึกว่าคนใกล้ตัวเราเขาก็สำคัญเขาทำงานให้เราอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบให้คนใกล้ตัวก่อน ใช่ค่ะ
เราให้หลายทุกคนเลยไหมคะทุกคนได้เหมือนกัน
ก็จะเป็นคนที่ทำงานกับเราแม่บ้านคนขับรถอะไรอย่างเงี้ยทีมงานตัดต่อ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะไปสมัคร
เต็มอยู่ตอนนี้
ว่าแบบเฮ้ยเราแบบใจกว้าง ใจดีมากใจกว้าง
เป็นเจ้านายใจดี
สมัครบางทีก็ต้องรอเพราะว่าคนที่อยู่อยู่แล้วเขาก็ไม่ออกอะ ใครจะออกล่ะถูกไหมล่ะ
ยังไม่รับเพิ่มยังไม่รับ
เราก็เลยไม่รับเพิ่มตอนนี้คือทุกคนอยู่เหนียวแน่นไม่มีใครออกจากเราเลย
เบสเคยให้ของชิ้นใหญ่ๆแบบเนี่ยมีอะไรบ้างที่แบบให้เคยให้เพราะนี่ก็คือคนก็จะแบบคุณว่า
ใช่ค่ะ จริงๆเคยซื้อโทรศัพท์ให้ใช่เคยซื้อโทรศัพท์ให้แม่บ้านเลยใหญ่ไหมไม่รู้แต่ว่าตอนนั้นโทรศัพท์พี่เขาพังหนูก็ซื้อให้อะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
แล้วแม่บ้านเขาว่าไงคะเขาซาบซึ้งเขาขอบคุณเขายังไงเราบ้าง
เขาก็
รัก
แค่ดูแลบ้านให้สะอาดเท่านั้นก็คือโอเคแล้ว ใช่ แต่พอมันเป็นเรื่องอะไรอย่างนี้เสียงเงียบเลยนะ
ก็คือยังคงคอนเซ็ปต์เบสสายเปย์อยู่ แต่เปย์ทุกคนเปย์ทุกคน
คือจะให้หนูเป็นสายเปย์ให้ได้แหละ คือทุกคนจะให้เป็นสายเปย์ให้ได้แหละ
ก็คิดดูสิทั้งน้องทั้งแม่บ้านทั้ง
ก็เราเปย์คนที่เหมือนดูแลเรา เหมือนเขาทำให้เราอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเราอยากตอบแทนเขา แต่ว่าเราก็ไม่รู้เราจะตอบแทนยังไง เพราะว่าเราก็ทำงานทุกวัน อะไรที่เราทำให้ได้เราก็ทำให้ เช่นแบบว่าซื้อของให้ หรือว่าให้โบนัส ซื้อนู่นซื้อนี่ หรือเอาของตัวเองที่เราไม่ใช้แล้วให้อะไรเงี้ย หนูก็รู้สึกว่า คือคนใกล้ตัวสำคัญกว่าคนที่ไกลตัว คือถ้าเราให้ความสำคัญกับคนใกล้ตัว มันจะมีความสุขมากขึ้นมากๆอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะดูแลเราแบบด้วยใจอะไร ใช่ค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ